สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายงูขนาดยักษ์ที่ผุดลำตัวตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองนั้นก็คืออสูรมลพิษอิลูโก้ทั้งส่วนสูงและน้ำหนักไม่สามารถวัดได้แน่ชัด จุดเด่นของมันก็คือคางทั้งสองด้านที่มีใบที่มีใบหน้าอยู่ ซึ่งทำให้ไม่ว่าจะไม่ว่าหันไปทางไหน มันก็จะเป็นหน้าของมันตรงๆอย่างนั้นแหละ นอกจากนี้มันยังปล่อยก๊าซพิษที่มีชื่อว่าอิลูโก้ก๊าซออกมาด้วย ซึ่งถ้าสูดดมก๊าซนี้เข้าเข้าไปแล้วก็ ก็จะทำให้มีอาการแสบแสบตาหรือว่าไอ ซึ่งถ้ายิ่งไปโจมตีใส่มันแล้วก็ปริมาณของอิลูโก้ก๊าซที่มันปล่อยออกมาก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้มันยัง โจมตีด้วยการรัดและ ยังมีฟันกรามที่แข็งแกร่งเอาไว้ในการกัดอีกด้วยแหละนะครับ ที่น่าตกใจก็คือ อิลูโก้ยังสามารถที่จะพอง พองตัวเองให้ให้เป็นทรงกลมซึ่งดูแล้วก็คล้ายกับ เกบัลกา อืม ก็ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือ หรือเปล่านะ หรือว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อมูลอะไรออกออกมาแล้วหรือ หรือ หรือเปล่านะ <laughs> และดูเหมือนว่าจุดอ่อนของอิลูโก้นั้นก็คืออากาศบริสุทธิ์ ดังนั้นมันจึงปล่อยอิลูโก้ก๊าซ ออกมาเพื่อที่จะสร้างเพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมให้มันอาศัยมันอาศัยอยู่ได้ ทีมหน่วยสกัดที่เห็นจุดอ่อนตรงนี้ก็เลยติดตั้งเครื่องฟอกอากาศให้ให้ ให้กับเอิร์ธการอน แล้วก็วางแผนสร้างพลาสมาเทียมโดยใช้โดยใช้พลังของอุลตร้าแมนเบลซา เพื่อที่จะกำจัด อิลูโก้ก๊าซนี้ออกไป แล้วค่อยจัดการกับอิลูโก้ที่อ่อนที่อ่อนแอลง ซึ่งนี่ก็เป็นผลงาน ในการปราบสัตว์ประหลาดในการปราบสัตว์ประหลาดครั้งแรกที่ดู เป็นชิ้นเป็นอันของเอิร์ธการอนล่ะนะครับ แต่ถ้าว่าตัวของอิลูโก้นั้นดูเหมือนว่าจะมี มากกว่าหนึ่งตัว และไม่รู้และไม่รู้ด้วยว่ามีจำนวน จำนวนมากเท่าเท่าไรกันแน่